บรรยากาศภายในห้องวิทยุกระจายเสียงเป็นห้องที่ให้ความบันเทิงแก่ท่านผู้ฟัง มอบสาระดีๆและความสนุกสนาน ภายในห้องวิทยุจะมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัยและครบชุดที่ใช้ในการจัดรายการวิทยุให้ท่านผู้ฟังได้มีส่วนร่วมในการติดต่อสื่อสารกลับมาอย่างผู้จัดรายการวิทยุกระจายเสียง ปัจจุบันสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้เพิ่มกำลังส่งกระจายเสียงอีกหนึ่งคลื่นด้วยความถี่ 93.25 เมกะเฮิรตซ์ เริ่มกระจายเสียงเมื่อปลายปีนี้ 2552 เพื่อให้สื่อวิทยุกระจายเสียงเป็นสื่อวิทยุที่มีบทบาทและอิทธิพลเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ง่ายในการรับทราบข้อมูลข่าวสารและเพื่อการประชาสัมพันธ์ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้มีการพัฒนาสถานีวิทยุให้มีเครื่องมือที่ทันสมัยมีคุณภาพมีกำลังส่งครอบคลุมพื้นที่วิทยุบริการของมหาวิทยาลัย
ในส่วนของงานสถานีวิทยุนะคะหน้าที่หลักๆก็คือจัดรายการวิทยุเนี่ยในช่วงต่างๆของรายการตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาเป็นประจำทุกวัน นอกจากในส่วนของงานจัดรายการวิทยุแล้วนะคะก็จะมีงานสัมภาษณ์แล้วก็ในส่วนของงานเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปค่ะ
ปัจจุบันสถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้เพิ่มกำลังส่งกระจายเสียงอีกหนึ่งคลื่นด้วยความถี่ 93.25 เมกะเฮิรตซ์ เริ่มกระจายเสียงเมื่อปลายปีนี้ 2552
ประวัติความเป็นมาของ สถานีแห่งนี้เนี่ยนะครับก็คงจะต้องย้อนไปเมื่อปี ประมาณปี 2548 นะประมาณเดือนพฤษภาคม ก็เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยก็สถานีแห่งนี้เนี่ย ก็จะตั้งอยู่ที่ อาคาร 50 พรรษามหาวิทยาลัยลงกรณ์ก็คืออาคาร 20 ที่พอมาประมาณปลายปี 2552 เราก็ได้ทำการเพิ่ม 93.25 เมกะเฮิรตซ์
สถานีวิทยุเพื่อการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
ตอนนี้อย่างระเบียบราชการเองก็จะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงว่าอย่างระเบียบราชการ
ได้มีการพัฒนาสถานีวิทยุให้มีเครื่องมือที่ทันสมัย มีคุณภาพ มีกำลังส่งครอบคลุมพื้นที่วิทยุบริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ตลอดจนมีออนไลน์ไปในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต นอกจากนั้นเพื่อพัฒนาโครงสร้างบริหารจัดการและพัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพ และปรับปรุงผังรายการให้มีประสิทธิภาพเป็นไปตามนโยบายของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
ของการผลิตสปอตหรือว่าสื่อโฆษณากระจายเสียง ก็จะใช้โปรแกรม ครู Edit แล้วก็นอกเหนือจากการผลิตแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการเขียนบทด้วย ก็อยากจะฝากไว้นะคะว่าในเรื่องของการเขียนบทเนี่ยจะต้องเป็นข้อความสั้นๆ เข้าใจง่าย แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจน